สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาสมัครเปิดใช้บริการรับเงิน Western Union เข้าบัญชีของธนาคารกรุงไทยโดยตรงกันนะครับ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้ก่อนครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ที บี เน็ตแบงก์ ดอท คอม ก่อนนะครับ นี่นะครับ สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าจะต้องเป็นรูปแม่กุญแจล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษตัวเต็มของธนาคารกรุงไทยนะครับอย่างนี้ถึงจะถือว่าปลอดภัยนะครับ นี่ต้องเป็นแม่กุญแจล็อกอย่างนี้นะฮะโอเค เสร็จแล้วเราก็ถึงจะล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้ใส่ user password เข้าไปครับ ตัวนี้ก็ใส่ตัวอักษรให้เหมือนกันในภาพนี้ครับ C H E ห้า X P นะครับ แล้วเสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบครับเสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาตรงนี้ครับจะเจอคำว่า Western Union นะครับตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับนะครับเสร็จแล้วนะครับ ให้กดตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้ครับ Register Western Union นะครับ เพื่อที่จะขอเปิดใช้บริการก่อนนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้เราต้องกรอกแบบฟอร์มตามความเป็นจริงนะครับ กรอกเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับส่วนบนนี้เป็นจุดประสงค์ของการรับเงินนะครับ นี่เดิมทีเราต้องไปกรอกเอกสารประมาณนี้นะครับ ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับเนี่ยหรือว่าจุดรับเงินนะครับ มันจะเป็นเอกสารประมาณนี้นะครับอ่าเราก็เปลี่ยนมาเป็นกรอกบนระบบแทนนะครับ อันนี้จะเป็นการกรอกแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับ จบนะครับ โอเคอ่ะส่วนที่สองครับ อันนี้เป็นที่อยู่ปัจจุบันนะครับ กรอกเข้าไปครับ แล้วก็ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ อันนี้อ่ะเสร็จแล้วใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับอ่ะเสร็จแล้วกดปุ่มต่อไปนะครับโอเค อันนี้เป็นหน้าจอยืนยันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้รหัส เอส เอ็ม เอส มาเป็นรหัสท็อปนะครับ เราก็กรอกตัวเลขหกหลักเข้าไปนะครับนี่กรอกเข้าไปในช่องนี้นะครับกรอกให้เสร็จนะครับ พอกรอกเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่มยืนยันนะครับคลิกเข้าไปที่ปุ่มยืนยันนะครับ เรียบร้อยครับ Register Success นะครับ ต่อไปนะครับเราสามารถที่จะรับเงินผ่านแอปกรุงไทย Next บนมือถือก็ได้นะครับ หรือว่าจะรับเงินผ่านเว็บ เค ที บี Netbank เหมือนเดิมก็ได้นะครับ โอเคอ่ะสังเกตนะครับ มันจะมีบัญชีของผมโผล่ขึ้นมาละที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ เวลาที่เขาส่งเงินจาก Western Union มานะครับ จะเข้าที่บัญชีนี้นะครับ วิธีรับเงินจาก Western Union ผ่านแอปกรุงไทย Next นะครับ คลิกที่คลิปตรงนี้ได้เลยครับ